สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> นะฮะสำหรับการ <coughs> เลื่อนไลฟ์ขึ้นมานะครับ เร็วขึ้นนะฮะในการจับรางวัลในวันนี้นะฮะ อพอดีว่า ทางทีมผู้บริหารมี มีภารกิจด่วนนะครับนะฮะก็เลยต้องรีบกระเถิบขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็จะมีข่าวดีให้กับพี่ๆประกาศให้พี่ๆ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายนะสำหรับเดือนนี้มีหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะฮะตั้งแต่วันสองวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวดีๆที่จะทำให้เพื่อความตื่นเต้นนะฮะการทำงานง่ายๆนะครับแล้วก็จะมี partner คนใหม่เป็นใครนะครับที่จะมาทำให้กับพวกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์มากมายนะฮะแล้วก็ได้มีการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับที่พี่ๆจะได้ไปสร้างรายได้กัน <coughs> นะครับ โอเค วันนี้นะฮะเราก็จะมาจับฉลากครับพี่ๆครับใน โปรโมชั่นนะครับของโปรโมชั่น Happy นะฮะ Happy ของเดือนที่แล้วนะฮะเดือนที่แล้วคือเดือน สิงหาคือ Happy August นะฮะ สิงหานี้นะครับสำหรับว่าใครก็ตามนะฮะที่ ทำการโอนเงินโดยตรงเข้ามาที่บริษัทนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นบิลอะไรก็ตามนะฮะบิลการต่ออายุซื้อซ้ำนะครับการเปิดแพ็กเกจนะครับในหนึ่ง หนึ่งบิลเนี่ยนะครับต่อหนึ่งบิลเนี่ยจะถือว่าเป็นหนึ่งสิทธิ์นะครับก็ลองสามารถเช็คสิทธิ์ได้เลยนะฮะในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่พัน นิดๆนะฮะ สี่พัน กว่าสิทธิ์นิดๆนะครับก็เรียกว่ามีพี่ๆให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็จะชื่นชอบโปรโมชั่นนี้กันเยอะแยะมากมายนะครับก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็ ในระหว่างรอพี่ๆแล้วกันนะครับก็จะมีเรื่องราวอัปเดตนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมีการทำข่าวนะครับการ ประกาศนะครับทั้งทางสื่อของเราเองแล้วก็ในสื่อที่พี่ๆเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเดี๋ยวรอต่อไปก็คือว่าเราจะเริ่มต้นในการที่จะ มีการร่วมมือกันนะครับระหว่างบริษัทมหาชนสัก หนึ่งถึงสอง บริษัทนะครับกับบริษัทอินดีมนะฮะทีนี้เนี่ยเรื่องราวต่อไปที่จะเข้ามาร่วมมือกันเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับทั้งในเรื่องของสินค้านะครับการนับถอยหลังนะครับ Roadmap to ไอ พี โอ นะครับนับถอยหลังที่เราจะเดินเข้าตลาดหุ้นไปด้วยกันแล้วนะฮะพอเข้าตลาดหุ้นแล้วเนี่ยผลประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงความความมั่นคงของบริษัทที่มากขึ้นทำให้พี่ๆเนี่ยนะครับมั่นใจนะครับในการที่จะออกไปทำงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะวันวันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะเราเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยวพวกผมก็จะมีการไปประชุมงานกันอย่างขมักเขม้นกันต่อเลยนะฮะ อันไหนเป็นหลักพันฮะเนี่ย ด้านไหนด้านซ้ายเหรอ อ๋อซ้ายของเราคือขวาของพี่ใช่ไหม <laughs> อะไรเนี่ย เราเริ่มต้นจากหลักพันก่อนเหรอวันนี้ ตั้งหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยคือด้านนี้เนาะ โอเคนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่พี่ๆเช็คสิทธิ์กันมาแล้วนะครับว่าเราอยู่ในสิทธิ์ที่เท่าไหร่มีมีเบอร์อะไรบ้างนะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดพันสี่พันสิบกว่าสิทธิ์นะฮะไอ้สี่พันสิบกว่าสิทธิ์นะครับผมเริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อนนะครับมีทั้งหมดสองรางวัลนะฮะวันนี้รางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับใครที่ไม่ทันไลฟ์เข้ามาดูย้อนหลังได้ไม่มีปัญหาหรือว่ารอประกาศนะครับหรือการติดต่อไปจากบริษัทนะฮะแต่รอประกาศดีที่สุดแล้วก็รีบแจ้งเข้ามาว่าเราเนี่ยได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของบริษัทด้วยนะฮะ ให้ดูก่อนนะฮะ หลักหน่วยนะประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะฮะ จับเลยนะจ๊ะ หลักหน่วย แตกนะครับ แตก เลขเก้าครับหลักหน่วยคือเลขเก้านะฮะ โอเค เก็บต่อเพื่อจับรางวัลต่อไป หยอด หลักสิบฮะ นะมีลูกมีไข่ครบนะฮะ มีลูกรางวัลครบนะครับเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ อันนี้นะ แปดครับ หลักสิบคือเลขแปดนะครับ โอเค ไง โอเค หลักร้อย นะ หลักร้อยเป็นเลขอะไรเอ่ยนะครับเป็นเลขศูนย์อุ้ย เข้าล็อกพอดีนะฮะ เข้าล็อกพอดีเพราะว่าถ้าเป็นเลขอื่นเนี่ย ต้องเอาเบอร์สี่ออกเนาะหลักพันนะครับผมจะได้ไม่ต้องเอาออก หย่อนครับ เก้าแปดศูนย์นะฮะ ศูนย์ถึงศูนย์ถึงสี่นะจะมีอุ้ยตายแล้ว กราบขออภัย โอเคไหม นะลองดู ดับขึ้นมาแล้วนะศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้านะฮะ สามครับ สามศูนย์แปดเก้าเป็นใครเอ่ย สามศูนย์แปดเก้าฮะเป็นใครเอ่ย สม สมนึก สมนึกรถอุทิศนะฮะหรือรหัสสมาชิกรหัสที่ เก้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์อ่ะเพิ่งสมัครเข้ามาไม่กี่เดือนนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับพี่สมนึกนะครับติดต่อมาทางบริษัทได้เลยนะครับอันนี้รางวัลแรกนะฮะรางวัลละ ห้าพัน บาท นะครับรางวัลที่สอง ห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน หลักหน่วยฮะไปอย่างเร็วเลยนะฮะ จับนะจ๊ะ อันนี้อันอันล่างสุดนะครับ โอเคหลักหน่วยเป็นเลขอะไรเอ่ย เลขสองครับผม นะฮะอ่าแสดงว่าเลขของเรานี้นะครับก็มีศูนย์ถึงเก้านะครับปกติเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเปิดสัก สี่ห้า ตัวนะครับ หย่อน เปิด อ่ะเหมือนเดิม อ่ะเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวจับเร็วไปเอาใหม่ โอเค เลขหนึ่งครับ สองหนึ่ง ไป นะ หลักร้อยครับผม หลักร้อยนะฮะ เลขสามเอาแล้ว โอเค เมื่อกี้เลขอะไรออกนะเลขศูนย์เนาะหลักร้อยเนาะ สุดท้ายฮะ การจับเลขหลักพันนะครับถ้าอันนี้เป็นเลขสี่แสดงว่ามันเกินสิทธิ์ที่ไว้สิทธิ์ของเราเนี่ยมี สี่พันสิบ กว่าสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเลขสี่ผมก็ต้องเอาออกเนาะถูกไหม จับนะจ๊ะ อ่า มาเร็วไปเร็วนะครับวันนี้กราบขออภัยพี่จริงๆนะฮะ เรามีภารกิจลับนะครับที่ต้องคุยกับ พี่ๆนะฮะเอาเลขสี่จริงๆด้วยนะฮะเอาออกนะครับ โอเค เอาใหม่เพราะว่ามันเป็นสี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สองซึ่งมันไม่มันไม่มีรายชื่อของคนที่ได้ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะฮะมันเกินไปนะครับ จับใหม่เนาะ มา เลขหนึ่งจ้า หนึ่งสาม หนึ่งสองเลขสวยดีนะฮะ หนึ่งสามหนึ่งสองคือคุณ ณัฐสุดาปวธรรมนะฮะหรือรหัสสมาชิก เก้าสี่แปดศูนย์สอง นะครับโอเค ยินดีด้วยนะครับอันนี้ได้คนละ ห้าพัน บาทไปนะฮะงั้นวันนี้เดี๋ยวผม สุ่มหยิบขึ้นมาให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยฮะเรามีตัวเลขครบนะครับ อ่าเริ่มจากหลัก หน่วย สองไปแล้ว ให้ดูนะครับเพื่อความโปร่งใสนะฮะหนึ่ง นะ ต่อเลย แปด แปด สุ่มสักระดับหนึ่งนะฮะเจ็ดนะครับ นะอีกสักเลขหนึ่งนะฮะ ศูนย์ โอเคไหมน่าจะครบนะครับนะในหลักหลักหน่วยนะเอ้ยหลักสิบนะครับ หนึ่งวางไว้ข้างหน้า เวลาเก็บจะได้ไม่งงเฉยๆห้า แปด เก้า เจ็ดครับ โอเคไหมเพื่อความโปร่งใสนะฮะสำหรับพี่ๆที่ ได้รับรางวัลไปแล้วก็ติดต่อที่บริษัทได้เลยนะครับอันนี้หลักหลักอะไรวะเนี่ยหลักร้อยนะฮะวางไว้ตรงนี้ สอง ห้า สาม เห็นไหม ศูนย์ เนาะพอประมาณนะฮะ เมื่อกี้หลัก หลักพันเนี่ยนะครับมี มีอะไรนะสี่กับสามออกไปแล้วเนาะ นะ สี่กับสามออกไปแล้วนะครับอันนี้สองเห็นไหม ชัดเจน สามอ้าวเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้สี่กับหนึ่ง หนึ่งนะอันนี้หนึ่งหนึ่งไปออกไปนะสามอยู่นี่ แล้วก็สุดท้ายต้องเป็นเลขศูนย์ครับผม โอเคไหมครับนะฮะวันนี้นะครับก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับ ตั้งใจนะฮะลุยงานให้เต็มที่เลยนะครับเดือนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นอีกนะฮะออกมานะครับเท่าที่เห็นก็คือเป็นตัวโปรของ การตัวเราเป็น แอล พี เอฟ นะครับแล้วก็แนะนำไปสอง แอล พี เอฟ เนี่ยเราก็นอกเหนือจากแผนการตลาดที่เราจะได้แล้วก็จะมีโบนัสพิเศษให้อีกนะครับทุกๆสอง แอล พี เอฟ เนี่ยจะได้ไปทั้งหมด สามพัน บาทนะครับแต่จำกัดแค่สามสิบสิทธิ์เท่านั้นนะฮะหนึ่งคนจะได้กี่สิทธิ์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำงานเร็วเรายิ่งสปอนเซอร์เร็วแนะนำคนเร็วเนี่ยนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ติดหนึ่งในสามสิบคนแรกนะครับนะฮะอันนี้คือเป็นโปรโมชั่นที่หนึ่งโปรโมชั่นที่สองก็คือการโอนเงินเหมือนเดิมครับคือ Happy August แล้วก็ September นะฮะ Happy September หรือว่าในเดือนกันยานี้ใครก็ตามนะครับ ที่ซื้อสั่งซื้อสินค้าของบริษัทนะครับที่เป็นการโอนเงินตรงเข้าที่บริษัทนะครับทุกๆบิลหนึ่งใบนะฮะนับเป็นหนึ่งสิทธิ์นะครับแล้วก็รวบรวมสิทธิ์มาจับฉลากกันในวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทแยกเป็น ห้าพัน บาทสองรางวัลนะครับแล้วก็จะเป็นตัว แอล พี เอฟ นะครับที่เราเป็น Cryptocurrency อ่ะที่เป็นตัวโทเค็นนะครับที่เราเข้าร่วมกับบริษัท เอ็ม วี พี ที่เป็นบริษัทมหาชนหรือ Ambition เองนะครับเดี๋ยวรอการประกาศรอการทำข่าวรอการโปรโมตต่างๆของบริษัทต่อไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเปิดขายแพ็คนี้ไปแล้วนะครับจะได้คนละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย โทเค็นนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยนะฮะมันก็จะมีโอกาสเติบโตที่เรียกได้ว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแล้วก็ข่าวดีต่างๆนานานะครับอยากจะให้พี่ๆนะครับรอการประกาศของบริษัทต่อๆไปนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมีการประชุมกับทางผู้บริหารอีกทีนึงนะครับแล้วในพรุ่งนี้เนี่ยก็มีประชุมใหญ่กันอีกทีนึงนะครับกับบริษัทมหาชนนะฮะเพื่อที่จะ ทำงานออกการทำงานหรือออกอะไรต่างๆนานานะครับที่จะมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้มีโอกาสทำงานได้ง่ายขึ้นมีโอกาสที่จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับในยุคโควิดแบบนี้แต่เป็นยุค ในเขาเรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยที่เราไม่รู้ว่าโควิดมันจะหมดไปเมื่อไหร่นะครับบริษัทก็มีการเติบโตนะครับแล้วเราวางเป้าในช่วงโควิดด้วยนะว่าเราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในช่วงที่เราดำเนินธุรกิจในช่วงโควิดมาสองปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยนะครับให้ความมั่นใจกับพวกเรานะครับว่าเราเนี่ยพยายามตั้งใจจริงๆนะคนที่ตั้งใจและก็ทำงานอย่างถูกวิธีเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมนะครับมั่นใจเลยครับพี่ๆครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มี เอ่อไม่มีความสำเร็จไหนไม่มีการทำงานไหนที่เราจะได้รายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานเท่าเดิม นะครับแต่ว่าในธุรกิจอินดีมเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆเราทำงานอย่างถูกวิธีจริงๆนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับสักปีสองปีข้างหน้านะครับเรามีโอกาสมากเลยที่จะมีรายได้สูงมากนะครับแต่เกิดจากการที่เราทำงานเท่าเดิมนะครับแต่ว่าก่อนที่จะได้แบบนั้นเราจะต้องสร้างรากฐานให้แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งผู้นำหลายๆทีมนะครับตัวของผมแล้วก็แนนนี่เองนะครับพยายามที่จะลงไปช่วยเหลือลงไปพยายามสนับสนุนพี่ๆในการทำงานทุกๆทางเพื่อให้เกิดการทำงานติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกการทำงานที่ถูกต้องทำให้คนใหม่เนี่ยขึ้นมาเข้ามาแล้วเนี่ยสมัครเข้ามาแล้วก็มีรายได้กันใครที่อยากรู้วิธีแบบนี้ติดต่อผู้นำนะครับในสายงานเพื่อที่จะให้ผมกับแนนนี่เนี่ยเข้าไปลองแชร์วิธีการแบบนี้ดูซึ่งไม่ยากเลย การสร้างรายได้ของธุรกิจอินดีมนะฮะเราทำเพียงแค่สองข้อเท่านั้นนะครับการสร้างรายได้ของอินดีมคือทำการสร้างรายได้หลักหมื่นนะครับหลักหลายพันกับหลักประมาณ หนึ่ง สอง สามหมื่นบาทแรกเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นจากการทำงานเพียงแค่สองข้อเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากทุกๆคนสามารถทำได้หมดเลยถ้าตั้งใจแล้วก็ทำด้วยวิธีที่ถูกต้องนะฮะสำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะกราบขออภัยด้วยที่เราขยับเวลามาทำให้ทุกๆพี่ๆหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกเข้ามารับฟังไม่มีปัญหาฟังย้อนหลังได้คุยมาดูย้อนหลังได้นะครับคนที่ได้รับรางวัลก็ติดต่อบริษัทเข้ามานะฮะแล้วก็เรามาลุ้นรางวัลกันในครั้งหน้านะครับวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะใช้ จี อาร์ เอ็กซ์ อย่าให้ขาดนะครับเพราะว่ามันช่วยได้จริงๆนะฮะดูแลสุขภาพอย่างดีการ์ดไม่ตกนะครับแล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันเถอะนะฮะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ